เคล็ดลับการรักษาระดับความสนใจ เดี๋ยวสิมาแชร์ประสบการณ์เด้อครับ แล้วก็บอกเคล็ดลับในการรักษาความสนใจของคลิปนะครับ ข้อแรกก็คือผสมผสานเนื้อหา เนื้อหาของคลิป reels ในสตอรี่ และก็การถ่ายทอดสด เพื่อเชื่อมต่อกับกลุ่มเป้าหมาย ผ่านวิธีที่หลากหลาย ตัวที่ 2 ก็จะสร้างเนื้อหาออริจินอลเพื่อการเผยแพร่ที่ดีที่สุด ตัวที่ 3 แสดงความคิดเห็นต่อเนื้อหาของครีเอเตอร์อื่นๆ เพื่อแสดงความสนับสนุนและส่งเสริมชุมชน ตัวที่ 4 ถามคำถามและสร้างโพสต์ เพื่อให้เกิดการเรียนรู้เกี่ยวกับกลุ่มเป้าหมายของคุณ และเริ่มการพูดคุย ข้อที่ 5 ตอบกลับความคิดเห็นต่อโพสต์ของคุณ เพื่อต่อยอดการสนทนา เข้าใจบ่ครับ กะเนื้อหามันกะประมาณนี้เนาะครับ เคล็ดลับในการรักษาความสนใจของคลิปเฮาเนาะ ข้อ 1 กะผสมผสานเนื้อหาคลิป เนื้อหาคลิปก็จะมี reels มีสตอรี่ มีการถ่ายทอดสด เพื่อเชื่อมโยงต่อกลุ่มเป้าหมาย ผ่านวิธีที่หลากหลาย ต้องเฮ็ดหลายอย่างนะครับ อย่าเฮ็ดอย่างเดียว ต้องเฮ็ดทุกอย่างที่เขาออกแบบมา ตัวที่ 2 ก็คือสร้างเนื้อหา สร้างเนื้อหาออริจินอลเพื่อการเผยแพร่ที่ดีที่สุด ก็คือเป็นต้นฉบับอ่ะ อย่าไปก๊อปปี้เข้ามา เราต้องทำเป็นแบบออริจินอลมาเลย ตัวที่ 3 ก็คือการแสดงความคิดเห็นต่อเนื้อหาของครีเอเตอร์อื่น เพื่อแสดงการสนับสนุนและส่งเสริมชุมชน ก็เหมือนประมาณว่าเราต้องไปแสดงความคิดเห็นหรือคอมเมนต์เพื่อนนั่นแหละ เพราะว่าเพื่อที่จะให้เกิดการปฏิสัมพันธ์เนาะ ตัวที่ 4 ก็คือถามคำถามและก็สร้างโพสต์เพื่อเรียนรู้เกี่ยวกับกลุ่มเป้าหมายของคุณ และก็เริ่มมีการพูดคุย ก็เวลาเราโพสต์เนี่ย เราอาจจะต้องทำคลิปประมาณว่ามีการถามตอบกันนะ มันถึงจะมีความคิดเห็นหรืออะไรอย่างเงี้ย มันจะได้เป็นแบบคลิปให้มันเป็นโต้ตอบกันน่ะ ตัวที่ 5 ก็คือการตอบกลับความคิดเห็นต่อโพสต์ของคุณ ก็คือเวลาเราโพสต์ไปแล้วปุ๊บเนี่ย ถ้ามีเพื่อนมาคอมเมนต์เนี่ย เราก็ เราเหมือนว่าเราก็โต้ตอบกันอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้ส่งคลิปของเราอ่ะไปด้วย แล้วก็มันก็จะเกิดการผลักดันของ AI เขาจะให้มันต่อยอดไปเรื่อยๆ อะไรอย่างเงี้ย โอเคเนาะ เนื้อหาสาระก็มีแค่นี้ครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ